สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการคืนความสุขให้ประชาชน
เฮ้ย เซนเซอร์ ตัดออกห้างนี้ไม่เอาโอ้เล่นเล่นอะไรอันตรายตลอดนะครับ
อันนี้ไม่เอาเหรอ อ๋ออ่าวันนี้มาเจอกันอีกครั้ง
มาเจอกันอีกครั้ง
หลังจากที่หายไปโอ้ยกี่ปี
สี่ห้าหกปีอะฮะ
นะ จากลูกแบบ
หายไปนานมาก
เป็นทารกอ่ะ
อ่าตั้งแต่โอ้
อืม
หายอะไรนานขนาดนั้นเราพี่โอ้
<laughs> อ่าวันนี้วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่าใช่
ก็มารีวิว
รีวิวอีกแล้วเหรอ
เป็นอะไรครับวันนี้
ลำโพงอ่า
ลำโพงพกพาไหม
พกก็ได้
ต้อง ต้องบอกว่าพกมันพกพกพาพกพาได้กันนะ
เคลื่อนที่ดีกว่า
เออเคลื่อนที่
ถ้ามีปลั๊กก็เสียบได้เอางี้
อ่าไม่ถึงกับว่าใส่กระเป๋าแล้วนี่ได้คือถ้าเป็นกระเป๋าก็ต้องเป็นกระเป๋าโดเรมอนนะ
อ่ามันมัน มันโอ้โหกระเป๋ามันต้องเรียกว่าเป้แล้วเหรอพี่ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างใหญ่
ใช่ไหม เป้ เป้ขาดอ่าวันนี้เรามาจะมารีวิวลำโพงคือตอนนี้เรามี product ใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย
โอ้รีวิวไม่หมดอะ
ถูกป่ะแต่ที่ทุกเราหายหน้าหายตาไปไม่ใช่อะไรฮะไม่มีคนตัดต่อ
ถูกต้อง ไม่ใช่
แล้วตอนนี้ที่ถ่ายมาอย่าคิดว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าไม่มีของใหม่นะ
คืออย่าคิดว่ามีคนมาตัดต่อแล้วนะก็ไม่มีเหมือนเดิมนะตัดกันเองนั่น
ตัดคะแนนไปก่อนนะฮะถ้าไม่ดีก็
นะฮะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอฝ่าย director ฮะนี่คุณ
ถ้าไม่ดีก็อย่าไปว่าผมนะ
director แฮมนี่คนตัดต่อนะฮะก็รายการทุกรายการฮะตอนนี้ที่เขาที่เขาตัดต่อเนี่ยผลงานล่าสุดมาที่นี่มั่นคงเกิดมาซุย
มาซุยฮะ
ใช่ไหมฮะเป็นรายการที่เรียกว่าออกเทปแรกเทปเดียวเป็นเทป limited คือคุณผู้ชมโหลดเก็บไว้เลยนะคงไม่มีเทปสองละ
เจ๊งเลย ไม่มีนะยากอะไม่ทำละ
ฮะ ยากมาก รายการบ้าอะไรกล้องห้าหกตัว
คุยกันเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงไม่เอาละรีวิวดีกว่า
อ่าวันนี้มารีวิวมาพูดถึงเรื่องลำโพงกันบ้าง
อืม
ลำโพง เป็น
บลูทูธบลูทูธ
เออเป็นลำโพงตั้งโต๊ะแล้วก็บลูทูธด้วยเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้
ใช่ครับ
เกิดมาสักขนาดนี้ไม่ต้องรีวิวแล้วก็ได้มั้ง
<laughs> หยิบหยิบหยิบขึ้นมาพี่อยู่ไหนอะ
ครบแล้ว อ่ะนี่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  นี่
โอ้โห
อือหือ
เป็นไง
ยี่ห้ออะไรเนี่ย A Adventure
อ่า ออเดียนจิ้น
Audio Engine
โอเคโอเค
เฮ้ยว่าแบรนด์ก็เดี๋ยวก็
โอเค
มีงานนี่นี่นี่
นึกว่าอ่านแบบฝรั่งเศสอ่านแบบฝรั่งเศส
Audio Engine นะฮะรุ่นล่าสุด บี ทู หรือ บีสอง
บี ทู น่าคิดเหมือนเราไหม บี หนึ่ง เนี่ย
ฉันกำลังคิดเหมือนกัน บี สอง
นาน
อ่าได้เวลาแกะแล้วโอ้โหมันอายุ
เกิดทันด้วยเหรอฮะ โอ้ดูดูข้างกล่องกันเนี่ยดูข้างกล่องก่อนเนี่ย
เอาเราไปดูตัวข้างในเลยครับเราดูแค่กล่อง
ทีละ step เดี๋ยวพี่ปะโถไอ้นี่นี่นี่เขามีสีบอก
อ่ะอ่ะอ่ะ สีนะครับ
มี
มีสี Black Ash
black black ass ตูดดำ
คนละ ash แล้วมั้ง มันคนละ ash แล้วมั้ง
วอลนัทนะฮะแล้วก็
วอลนัทนะฮะก็เป็นสี
zebra wood
สีบาวูด ลายม้าลาย
zebra wood ลาไหม
ช่ไหม
ไม่ใช่
คือถ้าเกิดไอลายซิบาวูเนี่ยถ้าไปอยู่บนถนนเนี่ย ข้ามได้รถไม่ผิดกฎหมายนะ
ข้ามได้รถ
มันเป็นทางม้าลายเออแกะแล้วดีกว่าอ่ะเราไม่ได้มา
มันคล้ายๆกับโซปราโนอะไรเงี้ย
unbox นะ
unbox unbox
เราเปิดเข้ามาปุ๊บก่อนก็จะ เจอกล่องและกล่องนะฮะเราจะเจออย่างแรกเลยคือคู่มือนะฮะก็จะมีเป็นไอ้แท่งยืนเนี่ยอันนี้คือเสา
unbox box อ่า อะไร เสา Wi-Fi ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน แกะดูก่อนเดี๋ยวก็รู้นะฮะแล้วก็จะมีถุง
ไม่ใช่นะฮะ
ถุงถุงใส่มานะฮะนี่คือเป็นซองก็ตามสไตล์ Audio Engine นะฮะเขาจะ
ไม่ใช่ฮะพี่อันเนี้ยอันนี้มันมาผิดกล่องฮะ
ฮะ
อันนี้มันต้องอยู่อีกกล่องนึงฮะ
เขาเขียนว่า product list หมายความว่า product ทั้งหมด
อ๋อ
อ่าแล้วก็จะมีนี่มีตัวลำโพงนะฮะแล้วก็จะมีลูกอม
ไว้ไว้อมแก้เจ็บคอฮะ
ก็ให้คุณแอมคุณแฮมอมไป
เอาไปทิ้งเลยพี่
ก็เปิดออกมานะฮะ
นะก็จะให้ถุงแบบนี้มา
คือถ้าใครเล่น Audio Engine เนี่ย จะคุ้นเคยนะฮะกับไอ้เจ้าถุงถุงสีน้ำตาลอย่างเงี้ย
ให้มาทำไม
ให้มาห่อมาให้เป็นแบบริ้วรอย
อ๋อ นี่นี่นี่สาย
อ่า
เอ ยู เอ็กซ์ อะไรนะ
auxiliary
Auxiliary
อ่าก็คือสาย mini to mini นั่นแหละครับคุณผู้ชม
เรียกยากทำไม
อ่ะ
นี่
เดี๋ยวมา
นี่ก็สายไฟครับไม่ไม่ต้องตื่นเต้นหรอกผมทำตื่นเต้นเหมือนกันหมดแล้ว
สายไฟนะฮะไม่มีสายน้ำไม่มีสายน้ำใช่ไหม สงกรานต์ มีแต่สายไฟนะ
พอแล้วพี่มุกนี้เราจะไม่พูดถึงมันอีกเอาตัวแค่นี้เองเหรอกล่องเริ่มเลย
ใช่ใช่ใช่นี่ก็ตัวจริงๆตัวแค่นี้แหละนะฮะก็ตัว ดูเดี๋ยวมันจะแกะดูหน้าตามัน นะ
โอ้โหตัวเล็กฮะไม่ใหญ่ก็จริงๆก็พกพาได้แหละแต่ว่ามันไม่มีแบตในตัว
เอ๊ะปุ่มปุ่มหายไปไหนคุณแฮม
มันอยู่ข้างหลังนี่พี่วางสลับไว้เนี่ยอันนี้มันต้องอยู่ด้านหลัง
เอ้ามาสลับอ่ะอ๋อ เอ๊ะทำไมปุ่มมันหายอ่านี่หน้าตา
ปวดหัวเลยอ่า
ตั้งตั้งตั้งขออนุญาตอ่า
โอ้ยนี่ไม่ใหญ่นะประมาณแบบ
ไม่ใหญ่มากนะฮะแต่ถามว่าหนักไหมหนักนะ
โอ้หนักหนักหนัก
คือถ้าเทียบเทียบลำโพงพกพาก็ประมาณ Soundlink สาม Bose ประมาณนั้น
อืม
เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะหนากว่านิดนึงแล้วก็น้ำหนักก็
หนากว่า ใหญ่กว่านะใหญ่กว่านะ
พอสมควรนะฮะ
เป็นไม้เป็นไม้
อืมทีนี้ทีนี้นะฮะดูเรามาดูด้านหน้าก่อนนะด้านหน้าก็จะเป็นตัวลำโพงเรียบๆอย่างนี้แหละตรง
สวยงาม แล้วหน้าด้านล่ะครับ
หน้าด้าน
<laughs> ด้าน
อ่ะตัวลำโพงนะก็แกะได้ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะฮะ
อ๋อ
อ่า นี่ก็จะมีมีวูฟเฟอร์สองตัว tweeter สองตัว
อือฮึ
นะครับ ก็เป็น crossover กันเริ่มเป็น สองจุดศูนย์
อืม
ลำโพงสเตอริโอ สองจุดศูนย์
ว้าว
นะฮะคือไม่ได้มี sub อะไรอยู่ในตัวนะฮะ
อืมแล้วนี่มันเป็นแม่เหล็กอะฮะดีจัง
ตรงนี้เป็นแม่เหล็กครับก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบ มันเหมือนความเหงาอะเป็นขั้วบวกขั้วลบ
โอ้โห มันไอ
พอหนุ่มสาวมาพบก็
หนุ่มหนุ่มวาวสาวปะ
มาปะกันเนี่ยเห็นไหมฮะ
สุดยอดจริงๆฮะ
นี่นี่นี่ท
โอ้ยีเจ๋งเจ๋ง
นี้เรามาดูด้านหลัง นะฮะ
อา
ด้านห่ลังก่อนด้านหลังก็จะมี port เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะมีประมาณทั้งหมด คือเชื่อมต่อได้หมดโอ้ยเป็นร้อย
สองอัน
port เลยนะ
ไหนร้อยพอร์ตมี
ไม่มี
มีแต่รูน็อตทั้งนั้นเลย
นี่ นะก็เป็นอย่างนี้นี่นี่นี่มีบลูทูธนะฮะซึ่งบลูทูธตัวนี้
อ๋อ อันนี้มันกดได้เนี่ย
กดได้สิไม่กดจะเชื่อมต่อไงเรา
โอเคโอเค
นะฮะบลูทูธนี่เป็นบลูทูธเวอร์ชันล่าสุดแล้ว สี่จุดศูนย์
สี่จุดศูนย์
นะฮะ สี่จุดศูนย์ แล้วก
เร็วปิดปิด
็รองรับเทคโนโลยี เอฟ เอ็กซ์ รู้ไหม เอฟเอ็กซ์
ป่ะ
คืออะไร
ไม่รู้ฮะ
aptX นี่คือมันคืออย่างนี้คือการสตรีมมิ่งคุณผู้ชม
<chuckles> สตรีมมิ่ง
สมมุติว่า stream มันมันเป็นการสตรีมมิ่งสัญญาณอย่างอย่างผมมีสมาร์ทโฟน
อ่าอ่า
หรือผมใช้คอมพิวเตอร์
อือฮึ
ใช่ไหมฮะผมต้องการจะเล่นเครื่องนี้ผมก็สั่งงานจากคอมพิวเตอร์ไปเล่นแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยเราจะรู้ว่าการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเนี่ยมันจะสัญญาณมันจะ
บลูทูธ
drop ใช่ไหมเพราะมันต้องมีการ
อืมอืม
down sampling up sampling อะไรหลากหลายแล้วแต่แหละ
มันหลายขั้นตอน
ถูกต้องแต่เทคโนโลยี aptX นะคุณผู้ชมมันจะเป็นการสตรีมมิ่งแบบใหม่ที่ไม่ลดทางคุณภาพคือคุณภาพเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงและเทียบเท่า
อืม
ซี ดี Audio คือ สิบหก บิต
มา
แล้วก็ สิบสี่จุดหนึ่ง
อ๋อ
แต่แต่โดยตัวนี้เนี่ยเจ้า AudioEngine B2 นะฮะ
อ่ะ
จริงๆเขาเล่น ยี่สิบสี่ บิตได้นะ
ป่ะ
เรา ยี่สิบสี่ บิตเราสามารถ up sampling ได้
แสดงว่ามันก็มี แดก ในตัวอีกแล้วในตัวนี้โอ้โห
ถูกตัวนี้มีแดก ในตัว
ครบ
แต่แต่ถึงจะรองรับ ยี่สิบสี่ บิตก็จริงคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอก aptX เนี่ยมัน stream ได้แค่
สิบหกอ่ะอ๋อฮะฮะ
สิบหก บิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ออก ยี่สิบสี่ บิต คือการ up sampling จาก สิบหก บิตขึ้นไป
อืมอืม
มันจะเล่นแบบอ่าเขาเรียกว่าเป็นแบบถูกต้อง
เรียวเรียวใช่ไหมอืมสตรีมมิ่งนะคล้ายๆกับ
นะนะฮะอันนี้ก็
steam นมที่ทำลาเต้ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใกล้เคียงกันนะมันเป็นย่าง
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีช่องเนี่ยก็จะมีแค่นี้คุณผู้ชมมีตรงนี้ก็จะเป็น volume นะฮะก็จะเป็น
อืม งั้นไหนร้อยพอร์ตพี่อะ
หมุน
ผมเห็นมีอยู่นั่น
มันซุกไว้ข้างใน
พอร์ตพอร์ตเดียว
นะฮะอันนี้ก็จะมี input
อันนี้อะไรพี่ antenna คืออะไร
antenna ก็คือเป็นเสาอากาศ ที่เขาให้มาเมื่อสักครู่นะฮะแล้วก็
อ๋อ นี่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 
เป็นตัวสวิตช์ on off นะฮะก็จะเสียบปลั๊กตรงนี้ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ไม่ได้นะคุณผู้ชมก็เสียบฟังได้อย่างเดียว นะครับ
อืม
อ่ะเรามาแกะดูกันก่อนว่า วิธีการใช้ง่ายๆนะฮะก็จะมี
ไอเสาอากาศนี่มันมาจากอีกกล่องหนึ่งนะพี่
ฮะ มันคนละตัวเหรอ
ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ นี่ไงมันเป็นเสารับสัญญาณบลูทูธนี่แหละ
อ๋อ
คือปกติเนี่ยเสาไอสัญญาณบลูทูธเนี่ยมันจะมีเสาเล็กๆยื่นๆอยู่ข้างในในตัวเครื่องแต่ทีนี้เขาออกแบบมาว่า
อ่ะ
คือให้มันรองรับสัญญาณได้แรงขึ้น
อ๋อ
และได้ไกลขึ้น คือปกติตัวนี้อยู่ได้ประมาณระยะเนี่ยประมาณสามสิบ
โอ้
สามสิบเมตร
สามสิบเลยเหรอ
สามสิบเมตรได้สบายๆนะ
มันเป็นระดับแบบใกล้เคียง Wi-Fi เลยเนี่ย
อ่าร้อยฟุต
โอ้โห
ไวไฟแรงกว่า Wi-Fi แรงกว่านะฮะ นี่ มันจะมีวิทยาศาสตร์นี้แล้วก็เสียบหมุนเข้าไป
ตอนแรกผมนึกผมนึกว่ามันฟังวิทยุได้พี่
ฟังวิทยุได้ไหมได้นะถ้าเราเปิดวิทยุจาก iPhone ไง ใช่ไหมฮะแล้วก็ stream ออกไปสิ
ผ่านไปครับ
อ่าครับ อ่ะทีนี้มาตัวตัววัสดุก่อนวัสดุนะก็จะเป็นไม้
อ่า ไม้
นะฮะเป็นไม้ไม้ประดู่ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
หรือไม้พยุง
ไม่เอา โอ้โหหนักเลยนั่น
ก็คือคือเขาไปลักลอบตัดมาแหละ
นี่เล่นแต่ละเรื่อง ไม่ใช่แล้วพี่
ใช่นะครับ
ไม่เอาเราอย่าเราอย่าไปพูดอะไรที่มัน
อ่ะแล้วตัวก็จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นไม้นะฮะสวยงามดูออกวินเทจนิดๆนะฮะ
อันตรายต่อเรา สวยสวยนะ แบบว่าไปวางเป็นเครื่องประดับได้ชิ้นหนึ่งเลยแหละ
ครับอย่างสีนี้คือสีอะไรหัวนัท
Walnut
ใช่ไหม
yep
หัวนัทแล้วก็ อะไรอะ
อะไร
คือตัวลำโพงอย่างที่ผมบอกมาสักครู่ตัวลำโพงเนี่ยถ้าเราแกะเปิดฝามาตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะฮะก็จะมี
<chuckles> เออ เฮ้ยผมว่าแกะแกะแล้วเวลาเราดูแล้วมันสวยกว่านะ
อ่าแกะแล้วดูสวยกว่าแต่จริงๆเนี่ยเวลาฟังเนี่ยรู้ไหมเวลาจริงๆเวลาฟังอ่ะทำไมเราต้องเปิดหน้ากากหรือคนใส่หน้ากากดี
นะ ผมว่าถอดดีกว่า
เพื่อ
เสียงมันจะได้พุ่งออกมา
แต่ผมว่าปิด
เคลียร์อ่ะเหรอ
กันฝุ่นไง จริงๆอะแล้วแต่แล้วแต่สะดวกมันก็จะอารมณ์เหมือน
กันฝุ่นก็เวลาเก็บดิ
คือมันอารมณ์เหมือนหูฟังอะนะที่ใส่ฟองน้ำแบบเจาะรูกับ
อ๋อ
เจาะอ่าเจาะรูกับแบบทึบ
อ๋อเข้าใจละ
นะครับประมาณนี้นะ
แต่ผมเวลาผมฟังผมชอบเปิดมากกว่า
ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเมื่อสักครู่นะฮะจากจากที่เมื่อสักครู่ที่เราเห็นพอร์ตด้านหลังเนี่ย
ผม ชอบเปิดแบบนี้ อือฮึ
พอร์ตด้านหลังก็จะมีช่อง เอ ทู เอ็กซ์ ก็คือเป็นช่อง
input เข้าไปเลยไม่ต้องต่อบลูทูธ
ถูกต้องสำหรับใครที่ใครที่ไม่มีไม่มีเจ้าตัวบลูทูธ
อ๋อพวก iPod iPod แบบคลิกวิวอย่างเงี้ยไม่มีบลูทูธ
เราจะเสียบสายก็ได้ อืม ใช่ใช่ใช่อย่างรุ่นเก่าหรือเราต้องการที่แบบต้องการเครื่องเล่นที่ไม่มีระบบบลูทูธเนี่ยเราก็สามารถเล่นใช้ได้
อืมอืมแล้วก็สามารถอัปเกรดสายได้ด้วยไงแบบว่าสายซื้อสายดีๆมาต่อได้อีก
เสียบสายได้ ใช่ ใช่ครับ
อัปเกรดคุณภาพเสียงไป
อ่าแล้วก็นอกจากนี้นะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมบอก
อืม
ใช้งานเป็น แดก ได้
ปาโท
อืม
ก็คือบลูทูธไปแล้วตัวนี้มันก็ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ แดก แต่ว่านี่เป็น
ถูกต้อง
แดก ที่มีคุณภาพหน่อย
ถูกต้อง แล้วก็เป็นรุ่น amplifier ตัวข้างในเนี่ยเป็น Class เอ บี นะ
เอ บี
ถูกต้อง อืม
สุดยอดเลยฮะ
ใช่ คือปกติเราจะเจอมันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่ตัวคลาสนี้ไง
ก็คือ อ่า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 
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเล่นราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณแสนนิดๆไม่ถึง
เอบี
ไม่ถึง
มันไม่ได้แพงขนาดนั้น
โอเคมาดูต่อนะฮะ ทีนี้เรามาดูตรงคู่มืออ่ะก่อนดูคู่มือจะมีนี่ก่อน product list ที่เมื่อสักครู่คุณแฮมบอกมาตอนแรกผมสะดุ้งนะแกะมาปุ๊บเฮ้ยทำไมเป็นลำโพงมันสองข้างวะ
เออ อะไรอะเมนูเป็นอย่างเงี้ยเออ
มันไม่น่าใช่นะฮะก็จะเป็น product list นะฮะของแบรนด์ product AudioEngine นะฮะเขาก็จะมี
อ๋อมันมีบอกว่าเขาขายอะไรบ้าง
อ่าเขาผลิตอะไรบ้างคือซื้อนี่ไปซื้อนู่นซื้อนี่
นี่ผมก็โง่ตั้งนานเมื่อกี้ผมก็นึกว่ามันเป็นของกล่องอื่น
ตอนนี้ก็ยังโง่อยู่ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมี
<laughs> ฉลาดแล้วฮะก็พี่บอกเมื่อกี้ไง
แล้วก็จะมีคู่มือนะฮะก็จะมีช่องบอกไอ้ตรงนี้สำคัญนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะ
อืม
คืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเราต้องเริ่มเปลี่ยนนิสัยจากการที่ดูคู่มืออย่างแรก
ต้องอ่านคู่มือก่อนเลย อย่างแรก
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆที่เราคิดว่าอืม
ที่ซ่อนอยู่ครับเหมือนเหมือนเขาบอกว่าถ่ายรูปอยากเก่งเนี่ยต้องอ่านคู่มือกล้องก่อน
ใช่ไหมแต่เวลาผมตั้งกระทู้ทำไมเขามันก็ไล่ให้ไปอ่านคู่มือตลอดนะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่แต่ผมอ่านไม่ออกเป็นภาษาอังกฤษ
นั่นไง
ผมพึ่งพี่แล้วกันครับ
อ่ะ ต่อนะฮะแล้วก็มาลองทดสอบเลยดีกว่าไหมว่าเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า
นะฮะอืม ขั้นแรกก็ตัวนี้มันจะเป็นลำโพงที่ไร้สาย คือไม่มีสาย
อืม
เราจะเปิดไง
นั่นสิ
มาไร้สาย
มันไร้สายแสดงว่าอันนี้ที่ปลั๊กให้มานี่มันให้มาหลอกใช่ไหมครับไม่ต้องเสียบสายไฟด้วย
ใช่ครับ ถูกต้อง มันจะไฟมันจะเข้ายังไงล่ะไฟเนี่ยไฟ ดี ซี
ยังไงมันก็ต้องมีไฟครับไอ้ต้องบอกแจ้งก่อนว่าตัวนี้มันไม่มีแบตในตัวนะครับ
นะ ครับ
อ่าแต่ว่ามันมันพูดถึงมันจะพกพาไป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 เที่ยวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแบบไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วก็ถ้าเกิดใช้คือจะใช้ตัวนี้เนี่ย
ขอให้มีปลั๊กไฟอ่ะเสียบได้หมดแล้ว
ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่แบบ คือเวลาเรียกว่าทำงานยังไงไลฟ์สไตล์ต้องเป็นแบบที่แบบล้มเหลวมาก่อนในชีวิตอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
มันไม่ไม่มีฐานไง
อ๋อคนไม่เอาถ่าน
อ่า
เอาพี่เสียบปลั๊กเลย
ครับผมเสียแล้วนะ ต้องยิงต้องยิง
คนไม่เอาถ่าน
ต้องต้องล้มเหลวเสียบดิ
มุกอะไรของพี่เนี่ย เอาปลั๊กเต็มอีก
ไม่มีปลั๊กปลั๊กไม่มี
โอ้พระเจ้าอันนั้นนั้นนั้นพี่เออเอาอันกลางออกมานั่นแหละโอ้โหเลียวมากเลยเนี่ย
เสียบนี่เสียบนี่เสียบนี่ อ่า เฮ้ยทำไมเราไม่ลงทุนซื้อปลั๊กบ้างวะไม่เข้าใจว่ะ
โว้ มันมันสดไปไหมพี่อ่าเสร็จแล้วเราก็เปิดออน
อ่ะ นะฮะเวลานะฮะก็เปิด อืมรู้ไหมตอนนี้ผมรู้สึกเลย
เฮ้ย
อา
เอาอ่ีมาแล้ว
ก็จะมีไฟเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ไฟมันจะ
นะฮะนี่นี่ก็จะมีไฟกระพริบปิ๊บ
สีขาวปิ๊บๆฮะ
รู้ว่าผมรู้สึกไงตอนนี้
ไม่รู้ฮะ
ร้อนมาก
เออร้อนทำไมเราชอบถ่ายรีวิวตอนที่เขาไม่เปิดแอร์ครับ
อ่ะแล้วก็เปิด แล้วก็จิ้มตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นการ pairing กระพริบกระพริบกระพริบเป็นการหาคู่นะฮะ
อันนี้มันไม่มีเสียงไอ้ที่คือแพรบอกฮะ
ไม่มีฮะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยว
อันนี้เป็นแบบวินเทจไงหน้าตาวินเทจก็พูดไม่ได้
คืออยากอยากให้อยากอยากได้ยินเสียงกับผมพูดให้ฟังก็ได้
อ่า
อ่ะนะฮะตอนนี้ก็มีการเซตหมดเรียบร้อยทดสอบลองฟังเลยไหม
อ่ะ จัดไป
นะฮะทีนี้ด้วยความที่ว่าข้อจำกัดของ YouTube เนี่ยเขาชอบแบน
ถูกต้องครับ
ใช่ป่ะต่อให้เปิดเพลงดังๆยังไงเนี่ยเปิดได้นะแต่ห้ามเกินสิบห้าวิ
อืม
ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงแบบหลากหลายหลากหลายหน่อย
เอาไป เอาไว้นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ
นะนิดหน่อยพอเป็นกระแสอย่างเพลงนี้นะฮะผมว่าเพลงนี้ไม่โดนแบนแน่นอนนะฮะก็จะเป็นเพลงของน้าปู
ไม่ไหวก็โดนแบนตลอดเลย อ่า นะปูพงศิษฐ์คัมภีร์
อ่า พงศิษฐ์ใช่ไม่ใช่ปูอื่นนะเราไม่มีนัยยะ
เอาอีกแล้ว
อ่าเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ชอบวกอ่ะคุณทำไมชอบวกวะ
พี่นี่โอ้โหเดือดร้อนตลอด
อ่าผมเปิดละ
เป็นสินค้าราคาดี เป็นดอกไม้สีส่งออกแดนไกล เร่งให้โตให้เติบใหญ่ ตีตราส่งไป Made in Thailand
อ่ะแค่นี้ก่อน
โอ้โห นี่เสียงมันใหญ่เกินตัวมากเลยนะครับเนี่ย
อ่ะแล้วแล้วสักครู่นะวอลลุ่มนะคุณผู้ชมผมจะให้ดูนะฮะนี่ผมเปิดไม่ถึงครึ่ง
ครึ่งนึง ไม่ถึงครึ่งอ่ะแบบ
ไม่ถึงอ่ะอีกนิดนิดอ่ะอ่ะ
สักสิบเอ็ดสิบเอ็ดนาฬิกาอะไรแบบเนี้ย
เป็นไงฮะเสียงแบบมหาศาลนะ
โอ้ เกินตัวนี่มันตัวเล็กมากนะเนี่ยถ้าเทียบกับเสียงเมื่อกี้นี่ถือว่าเกินตัวมากครับ
อ่ะ นะฮะแล้วก็ลองลองเปลี่ยนเพลงบ้างไหมเอาเป็นเพลงของเป็นเพลงแบบลองลองบ้าง
เอาแบบ ร้องๆอ๋อ
อ่าเน้นเสียงร้อง ของคุณป้าแคทเธอรีนเจนกินส์
เรียกป้าเลยเหรอโอ้โห
แก่กว่าผมสองปีผมก็เรียกป้าแล้ว
โอ้ยเขารู้เสียใจแย่นะฮะ
แล้วก็นะฮะเพลงนี้ก็จะเป็น cover ของวง Evanescence Bring Me to Life
อ๋อ
How can you see into my eyes like open doors, leading you down?
อ้าว
เป็นไง พอละ
มันจะโหมโรงเลย
ไม่เพราะว่าเพราะว่าคืออยากจะเปิดให้ฟังนานนะโดนแบนทุกวันนี้ทุกวันนี้ชีวิตอยู่ยากนะ
เดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนแบน อุ้ย บุดเสียงเกินตัวมากเลยเนี่ย
ทำอะไรไม่ดีกฎระเบียบไปหมดอะ
เอาอีกสักสักเพลงสักเพลงให้ลูกค้าเขาได้ลองฟังกันบ้างครับพี่
อีกสักเพลงไหมขอขอเป็นแบบเพลงที่แบบเน้นแบบจังหวะนิดนึง ติดชึ่งติดชึ่ง
ชึ่งเลยอ่ะสามช่าคาราบาวอย่างงี้ไหม
ไม่มีอะสิ เอาวงถ้าเป็นดนตรีไทยก็จะไอ้นี่นะ
โหผมว่าไทยอาจจะหนักกว่า <laughs> หนักกว่าสิบห้าวินะฮะสามวิอาจจะโดนแบนได้เบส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 
อ่า นะเบ็ดทุบๆเลยมาเลยแมนสัน
โอ้โห
โต๊ะสั่นคือ
นี่นี่นี่ซื้อสงกรานต์ไปเปิดเพลงตื้อได้เลยนะ
คือถ้าใครคือถ้าใครอยู่ด้านหน้านะ
โอ้ยหูสั่นแล้วแบบโอ้ยนี่แม่งแบบไป
หน้ากระเพื่อมอ่ะ หน้ากระเพื่อมอ่ะ อ่านี่ถือว่าแบบเกินตัวมากๆเป็นไงครับเสียง
ลำโพงพวกพวกลำโพงรถบัมนี่อายอ่ะ
นะฮะ ถูกป่ะ
<laughs> โอ้ยเบสแน่นมากครับ
แล้วขนาด คือคือต้องบอกว่าตัวตัวนี้มันเป็นตัวลำโพงดอกที่ได้อะมันเป็น Kevlar
โอ้โหมันอะไรมันดอกมันมันเท่าไหร่ครับเนี่ยดอกมัน
สองจุดเจ็ดห้านิ้วนี่ สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว
สองจุดเจ็ดห้านิ้ว
นะฮะแล้วก็จะใช้เป็น tweeter เนี่ยสาม สามทับสี่นิ้ว
โอ้
อ่า tweeter นะฮะตัวนี้มันจะเป็น Kevlar
อืม
เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเสียงของเขาเนี่ยจะใหญ่แล้วก็ โอ อาร์ หน่อย
โอ้โห
อ่ะเป็นไงฮะ
แล้วมันแบบคือเมื่อตอนแรกฟังเพลงแรกๆเนี่ยมันเบสมันยังไม่เยอะมากเราก็รู้สึกว่าเสียงกลางอะไรมันพุ่งดี
อืม อ่าฮะ
แหลมอะไรเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างเคลียร์นะถือว่าถือว่าเคลียร์สด
ฮะ คือจริงๆเนี่ยตัวนี้เนี่ย output เนี่ย
เจอเบสเข้าไป
output output ของเขาอยู่ที่หกสิบวัตต์
โอ้โห
หกสิบวัตต์นะฮะอ่า
หกสิบวัตต์เลยฮะ
คือหกสิบวัตต์นี่คือ peak นะ
อืม
peak หกสิบวัตต์จริงๆมันจะมันจะ
เมื่อกี้ไม่ถึงแบบไม่สักแต่ว่าเมื่อกี้ก็แรงสนั่น
ใช่จริงๆมันมันจะสิบห้าวัตต์มันจะสิบห้าวัตต์แต่เขาบอกว่าตัวเนี้ย
นี่เอาเอาดอได้เลยนะเนี่ย
ใช่ peak หกสิบวัตต์เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยประมาณครึ่งเดียว
ครึ่งหนึ่งฮะ
คือครึ่งเดียวนะฮะแล้วผมนั่งข้างหลังเนี่ยโอ้โหแทบจะหนวกอยู่แล้วไงคือไม่ต้องหวังว่าคุณผู้ชม
ข้างหน้านี่ไม่ต้องสืบครับเอ้ยนี่มันตัวนี้บอกได้เลยจากที่ฟังเมื่อกี้นี่เอาดอได้เลยนะมันสนั่นมากถ้าอัดอัดไปก็ไม่น่าแตกนะเนี่ย
ใช่ไหมครับ อืม ใช่ใช่ใช่ เป็น นะไอตัวนี้ชื่อรุ่น บี ทู
บีทู
นะฮะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยต้องต้องบอกว่าเป็นไงโทนเสียง
โทนเสียงนี่ต้องบอกว่ามาครบ
อ่าครบ
เอ้ยเด่นเด่นจริงๆเนี่ยตอนแรกยังหาจุดเด่นมันก็คือยังหาไม่เจอแต่พอเปิดเพลงเบสปุ๊บนี่บอกเลยว่าเบสเด่นมาก
คือใน AudioEngine เนี่ยสำหรับผมนะถ้าถ้าเมื่อก่อนที่ผมฟังอาจจะมีความรู้สึกว่าเสียงร้องเนี่ยเขาจะคลุมเครืออยู่นิดนึง
เออ
เสียงมันจะออกโทนนุ่มๆหน่อยเหมือนแบบมีมั่นหมองอยู่นิดนึงแต่ตัวนี้เนี่ยมันกังวานนะ
มันดีขึ้นเยอะมาก
มันเปลี่ยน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 จากเดิมมากอ่ะ
เออเออ
คือโทนเสียงมันจะกังวานแล้วพุ่งพุ่งเปิดออกมามากเลยแล้วเบสเนี่ย
เบสเบสดีเบสเบสเด่นเลยเมื่อกี้
ใช่คือผมผมก็พยายามหานะมันก็ไม่มีท่อลมท่อลมอะไรนะ
เออ
เบสมาจากไหน
ปกติปกติถ้าเบสอย่างงี้มันต้องมีแบบไอไอ
อ๋อนี่ไงท่อลมอยู่ด้านหน้านี่ไง
reflex reflex เบสอะไรเงี้ยอ๋อ
ครับนี่ไงฮะว่ามีท่อลมอยู่ด้านหน้านะฮะด้านหลังก็ไม่มีท่อลมเพราะฉะนั้น ผมไม่แปลกใจแหละว่าทำไมกระเพื่อม
โอ้แต่แบบ
นะฮะแล้วใช้ท่อลมอยู่ด้านหน้าเบสเอาช่วงนี้
เรียกว่า
อืม
ครบเครื่องแล้วเนี่ยที่ฟังมาเมื่อกี้คือฟังสองเพลงแรกแล้วก็รู้สึกเออมันดีแล้วแหละคือรายละเอียดมันดีแหลมเนี่ยสดคมแล้วก็ไม่ไม่เบลออะไร
ใช่ไหมฮะ อ่า อืม
แล้วพอมาฟังเพลงเบสเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
โอ้เอาไปฟังอะไรก็ได้แล้วครับเสียงอย่างนี้
อ่ะฮะ คือเพลงเพลงเบสก็คือเบสจริงๆนะมันไม่ได้แบบแป๊กแป๊ก
<chuckles> แน่นเลยอ่ะแน่นแล้วเฮ้ยแล้วมันไม่ได้บวมนะฮะมันไม่ได้ออกมาแบบเหมือนพวก
อ่าใช่ ครับ
ลำโพงรถทัวร์มัน
ฮะ
มันเยอะแต่มันไม่ได้แบบ
จริงๆเบสเยอะไม่ใช่นะผมปรับ อี คิว ไว้
อ้าว
อัดเบสไว้สุด
ไม่ใช่แล้วพี่
ไม่ใช่ไอ้ผัดปรับไม่ได้
ไม่ได้คือมันไม่ได้บวมมันไม่ได้เยอะแบบบวมบุ๋งบุ๋งปวดหูอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือนี่มันมาแบบ
เออ มันเป็นอย่างนี้เองเป็นธรรมชาติ อ่า นะครับอ่าก็นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นเลยนะของเจ้า
Impact แรง ปึก
บี ทูแล้วถามว่าขนาดเนี่ยขนาดเนี่ย
จุดเด่นเลย
เล็กไหมคือมันมันอาจจะพกไม่ใช่ลำโพงที่ออกแบบมาเพื่อพกพา
เออแต่มัน
แต่ถ้ามองว่าเป็นลำโพงที่แบบเป็นเหมือนหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์นะ
เคลื่อนที่แล้วกันนะเอาเคลื่อนที่โอ้สวยเลยอ่ะไปไว้แบบชั้นไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโต๊ะรีวิวเราเป็นไม้มันก็เข้าเลย
ใช่ไหมอย่างวาง อ่า เพราะฉะนั้นหน้าตาเขาก็กึ่งกึ่งทำเป็นแบบไม่กึ่งอ่ะคือวินเทจเลยแหละ
วินเทจวินเทจ
อืมวินเทจหน่อยนะก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
เป็นไม้แล้วก็มีมีสามสีให้เลือกอ่าสวยมีหน้าปิดด้วยอย่างสมมติแบบปิดปิดปิดไว้
ครับ จะมีสามสีอย่างตัวนี้คือวอลนัท โอ้โหมันดูหนักมากเลยครับอันนี้อันนี้ก็คือเดี๋ยวเก็บตังค์ที่คุณแฮมได้เลยนะฮะอันนี้
ไม่เป็นไรฮะเป็น demo เป็น demo
เดี๋ยวแพ้ไม่เกี่ยวนะ
<chuckles> โอ้ยดังดังดังสนั่นแล้วเมื่อกี้
demo บ้าเลย demo บ้าเลยตัวขาย
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมจะจะให้ให้ให้ฟังเสียงเสียงเสียงแหลมมันก้องกังวานนะฮะเลยเลยปิดดังๆโอ้แม่ง
นะฮะ อ๋อ แล้วกึ๊กเลยนะ ตัดออกเลยนะครับเออตรงนี้ครับไม่งั้นซวยนะครับ
สั่นสะเทือนหัวใจมากเมื่อกี้กลัวมันจะพังเหลือเกินแต่ไม่พังหรอก
อ่ะก็ สำหรับเจ้า AudioEngine B ทู เนี่ยกำลังจะมีวางขายที่munkonggadget ทุกสาขาแล้วก็ Hi-Fi Lover
มีแน่นอน
มีแน่นอนทุกสาขาหลังสงกรานต์นี้
เพราะเมื่อกี้ผมขึ้นไปเนี่ยเห็นมีแล้ว
นะฮะ ใช่ใช่อย่างอย่างที่เราอัดรายการเนี่ยคือช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เขาไปสาดน้ำกันเราต้องมารีวิวลำโพงนะฮะ
อ่า โอ้
นะฮะ
ชีวิตเจ็บปวดนะฮะน้ำน้ำก็ไม่ได้เล่น
ค่าตัวก็ไม่เคยได้ นะฮะ
วันหยุดคืออะไรครับพี่
น้ำก็ไม่ได้อาบไม่รู้จักผมไม่รู้จักคำนี้มานานละ
โอ้ เศร้านะ ผมว่าเราจะโดนไล่ออกครับ <chuckles> ผมว่าเราเราอย่าเดาอะไรที่มันเดือดร้อนเลยสรุปสรุปเลยสรุปเลยให้ลูกค้าฟังเลย
อ่ะไม่ไม่ไม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพออัด อัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บผมก็จะไปเที่ยวมั่งละเออ
<chuckles> อ๋อได้หยุดสรุปได้หยุดนะโอเคโอเคโอเค
ได้หยุดสิบ้าแล้วไม่มีวันหยุด
เราไม่ไม่ได้หยุดแล้วเราไปเรียกร้องกรมแรงงาน
อ่าก็สรุปสรุปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงเขาเรียกว่าลำโพง
เคลื่อนที่แล้วกันนะ
อ่ะลำโพงบลูทูธลำโพงตั้งโต๊ะ
อ่า portable ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ไม่ไม่ไม่ลำบากมากเพราะว่าถือว่า
ใช่ใช่แล้วก็มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากนะฮะหนักก็หนักพอสมควรนะคือยกยกไปยกมาเนี่ยแทนเวทได้นะคุณผู้ชม
ขนาดเล็กหน่อยใช่ เออออกกำลังกาย
แล้วเสียงเนี่ยใหญ่เกินตัวมาก
ใหญ่เกินตัว
นะฮะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์
แล้วก็เสียงกว้างรายละเอียดดีเบส impact แรง
เสียงกว้างรองรับเทคโนโลยี แอป เอ็กซ์
อ่า
อ่า เอ พี เอ พี ที เอ็กซ์ นะฮะ แอป เอ็กซ์
เอ พี F X เล็ก F เล็กแหละง่ายดีอ่าได้เข้าใจ
ก็คือ อ่าเป็นการสตรีมมิ่งที่ไม่ลดทอนคุณภาพเลยเท่าคุณภาพ ซี ดี เทียบเท่าอ่ะคือเดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อว่าคุณว่าว่าคุณภาพไปไกลแล้วนะ
สุดยอด คือเมื่อก่อนก็อุ้ยลำโพงบลูทูธเหรอไม่เอาเดี๋ยวนี้ดีขึ้นละ
ใช่ แล้วก็แล้วก็เชื่อมต่อเนี่ย ได้ยาวประมาณสามสิบเมตรแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชมสามสิบเมตรจะไม่กระตุกนะมันก็ต้องมีแบบตามระยะทางเหมือนกันนะฮะ
มี loss บ้างเพราะเป็นบลูทูธไม่ใช่ Wi-Fi
ใช่ใช่ใช่นะฮะก็ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็น product ใหม่ของทาง AudioEngine เลยและที่เรากำลังจะมีขาย
ใช่
ซึ่งมีแล้วแหละ
คุ้มอ่ะ เอาว่าสรุปจบเลยคุ้มซื้ออ่ะซื้อ <chuckles>
ฮะ อืม ซึ่งราคาเท่าไหร่รู้ไหมผมไม่รู้นะ
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทเท่านั้นครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยผมขอตัวนึงเฮ้ยจะเหมือนกันเลยที่ผมขอตัวหนึ่งเลยนะ
ผมบอกเลยว่าหมื่นเก้าร้อยเท่านั้นครับตัวนี้
เออตัวนี้โอ้โหทีเด็ด เดี๋ยวควักตังค์เลย
คือคือไม่ไม่ฟังตอนฟังเนี่ย
นะฮะ อืม
ตอนที่ฟังก่อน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 ที่หน้าก่อนหน้าจะมารีวิวเนี่ยเรา
เราไม่ได้คาดหวัง
test กันก่อน
ครับ
ถ้าถ้า test ดีแล้วเราจะมารีวิวกัน
อ่าฮะ
เราก็ไปแอบถามราคามาพอพอรู้ราคาปุ๊บไปเอากล้องมารีวิวเลย
อืม อืมถือว่าโอ้โห
<laughs> โอ้โห
ทีเด็ดนะ
คุ้มเลยอ่ะมันหมื่นเก้าร้อยมันมันใช่เลยครับ
ราคานี้ ใช่ใช่ แล้วคือจะโกรธแค้นใครก็เอาไปทุ่มหัวเนี่ยก็ไม่เป็นไร
ติดคุกแน่นอน
นะฮะ
เพราะว่าตายแน่ๆเจออันนี้ทุ่มหัวไปผม confirm ให้ว่าตายแน่นอนครับ
หรือห รือถ้าใครหรือถ้าใครนะฮะหรือถ้าใครไม่พอใจนะฮะถอดนะฮะเสาเสาบลูทูธเนี่ยเสียบเสียบลูกตามันนะฮะ
เออ ครับ
ก็
โอ้นี่หาเรื่องติดคุกแต่ต้นคลิปแล้วนะครับเนี่ย
โอเคโอเค อ่ะวันนี้ก็นะฮะ
พอละวันหยุดไปสาดน้ำสงกรานต์กันดีกว่า
ขอตัวไปก่อนนะพบกับพวกเราใหม่คลิปหน้านะช่วงนี้ก็หายหน้าไปนานนิดนึงคิดถึงทุกๆคนเหมือนกัน
ขอตัวไปก่อน ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ ก็ฝากด้วยนะฮะใครที่แบบเป็นนักตัดต่อเนี่ย
ฮะ ครับ
มาสมัครงานกับเราเนี่ย
ครับ
เรามีงานให้ทำเยอะแยะเลย
นะฮะ
อ่า
โอเควันนี้ขอตัวไปก่อนนะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นในแกดเจ็ตมั่นคง มั่นคงอยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อในแกดเจ็ตมั่นคง